มาเด้
วันนี้เป็น meeting ครั้งที่สามแล้วก็
อะไรวะ
เอาดิ พูดดิ
meeting ครั้งที่สามแล้วก็มาจับของขวัญก็ไอดีมนะครับไอดีมก็เอาของมา
อ่ะ
เฟี้ยวแน่นอน
เดียวเลย
กระเป๋าร้านเบียร์ผมเองครับ
ใครได้ ใครได้ ใครได้ชูมือ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟได้เนี่ยพี่ก๊อฟได้ร้อยเก้าเก้าบอกเอามาห้าร้อยมันเอาร้อยเก้าเก้ามาจับ
ไหนไหนไหนกระเป๋าโชว์โชว์กระเป๋าอ่ะ
ร้อยเก้าเก้า
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อน
แม่งขโมยเมียมาแม่ง บอกงบห้าร้อยแม่งจับร้อยเก้าเก้า
เมื่อก่อนไปทางอันหนึ่งบอกว่าเล่า
อ่า
เนี่ยหน้าร้อยเก้าเก้า
ลือ ใช่ป่ะโกโก้วอลป่ะเออกูเออจำจำไม่ได้
รีมรีมร้อยเก้าเก้า
เฮ้ยห้าร้อยเก้าสิบ
อ่า อ่าอ่า
โหพีเอ็มพีเอ็มเคยเปลี่ยนที่ร้านอยู่ครับของแท้แน่นอน
นี่เลยนี่เลยนี่ก็
นี่นี่ไข่
อ่า
สามร้อย
เค็ม
สามร้อยเก้าสิบดีขึ้นมาหน่อย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวของไอรีมอะเดี๋ยวเดี๋ยวของไอรีมอะคือของที่บ้านไม่ขายใช่ไหม
เพชรแท้ด้วย
เออ ใช่ ราคาส่ง
ราคาขายหน้าร้านอ่ะห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบ
อ้าว
ราคาราคาที่มันซื้อมาต้นทุนอ่ะ
ร้อยเก้าเก้า
ประมาณนั้น
โอ้โห ไม่ไม่
ไอ้ดีแม่งโง่แม่งเก่งใจให้มันทิ้งตามนี้พอเลย เดี๋ยวเรื่องนี้คำคำ ได้ได้แม่งสามร้อยเก้าสิบดีขึ้นมาหน่อย
ถ่ายพี่เก่งมั่ง
อ่า
เนี่ยสามร้อยเก้าสิบดีเตอร์
เช่ามาจากโรงเกลือ
ก๊อฟนี่หนักเลยบอกว่านาฬิกาอย่างสวย
นี่เดี๋ยวก่อน
นาฬิกาไหนไหนนาฬิกา
นี่ นาฬิกาไหนอยู่นาฬิกาไหนดูนาฬิกานาฬิกามา
เอาเอาไหนกามาโดน นาฬิกามาโดนนี่
นาฬิกามาเลย
เฮ้ยอย่าให้ถุงอย่าให้ถุงโลตัสหยิบขึ้นมาด้วย
นาฬิกา
ไหนดิ
ไม่ไม่ไม่ยกไปยกมาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเข็มเข็มหลุดเฮ้ยระวังเข็มหลุด
ไหนดิ อันนี้ที่ไหน อันนี้ที่ไหน
ไประวังเข็มหลุด
นี่นะนาฬิกา ผมซื้อมาจากสวนรถไฟ
เออ
ป้ายป้ายโลตัสข้างหลังแกะออกเรียบร้อย
อ่ะ
งดงดร้อยเก้า
ไปร้านมา
นี่
มันเป็นนาฬิกาแบรนด์ไอ้บ้า
นี่นี่ในการแบนด้วยในการแบน
ดูดูแล้วไม่น่าจะ
อะไรอะระวังของแท้อะไรวะ
อ่ามีน่ามีราคาอยู่ประมาณ 499
อ่า
โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่
เอาเอาเอารอดไป เอารอดไป
กระเป๋า เอากระเป๋ามา
อ่ะกระเป๋านี่นี่นี่กระเป๋านี่
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋าไปต้อง
เอาเป๋าเป๋าไม่เก่ง
กระเป๋าพี่เอ็มนี่
เฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าพี่กระเป๋าพี่เก่งก่อนกระเป๋าพี่เก่ง
อ่า
กระเป๋าพี่เก่งกระเป๋าพี่เก่งมาดิ
นี่นะครับกระเป๋านี้ครับแบรนด์เนมนะครับผม
เฮ้ยอันหลังเลยอันหลังเอากระเป๋าพี่เก่งก่อน
นี่ครับดูเต็มๆ
พี่เก่ง นี่เอาพี่เก่งก่อน
ใส่เงินข้างในมาด้วยครับหนึ่งร้อยบาท
อ่า โอเค ใช้ได้ใช้ได้
อันนี้ลงเกลือ
อันนี้
เกลือ
เก๋งลงเกลือ
ร้อยเก้าเก้าให้เลย
อ่า
ไม่น่าเชื่อ
แล้วก็นะครับ
กลัวตังค์ไม่พอใส่เพิ่มร้อยหนึ่ง
ตัว
นี่นี่นี่
ตัวโน้ตหายไปไหนครับ เมียตามอยู่ครับ
อันนี้
เฮ้ย
มึงมาดูของมึงมาดูของมึงนี่เอ็ม
เป็นทำเบอร์
นี่
นี่ตาลปัดเป็นทันโว
เขาเรียกว่า
มีป้ายด้วยมีป้ายมีป้ายด้วยมีป้ายด้วยนี่
โลนะ มีป้ายด้วย
ยืนยัน
จากตลาด จากโรงน้ำปลา
เออซูม ซูมป้ายก่อนซูมป้ายก่อน
ไม่อันนี้จากโรงน้ำปลา
ซูมซูมป้ายก่อนซูมป้ายก่อน
ป้าย
เดี๋ยว
ผมบอก
ป้ายอะไรวะ
ผมบอกเลย
ป้ายทำเองไอ้ตัว
ซูมซูมซูมป้ายก่อน
ตัวหนังสือยุดิ
เออลายมือยุอ่ะ เขียนเองเนี่ย
เออ ใช่เลยอ่ะ
นี่นะ
สมรู้คิด
นี่ ดูจากงานดูจากงานตะเข็บดู
ฮะ
เย็บเองนี่
ตะเข็บ
เพื่อแตกตะเข็บแตก
เย็บเอง
คือตะเข็บดูไม่มีคุณค่าธรรมดามาก เนี่ย เจ้าของกระเป๋าไว้เนี่ยขนาดมาซื้อหมานะปองยังซื้อที่คลองหลอด ก็ลองคิดดู ดูดูข้างในดูข้างใน
มันมันเหมือน
เอ็ม
ไอ้เทา
มันเหมือน
เอ็มคลองหลอด
เดี๋ยว มันเหมือนรองเท้าที่เขาเอาเอาหนังมามาตัดขายร้อยเก้าเก้าอ่ะ
เก่ง
เดี๋ยว
รองเท้าที่เอาหนังมาตัดอ่ะ
เก๋ง
เดี๋ยว
เก๋งลงเกลือ
นี่เจอเอ็มลงน้ำปลา
เอ็มคลองหลอด
ไอ้เช้าดีกว่าเอาแบงก์กาโม่มาจับ
เจอเอ็มลงน้ำปลา
แบงค์ห้าร้อยแบงค์ปลอม แต่ว่าแลกไปแล้ว แบงค์ปลอม แบงค์ปลอมนี่แบงค์ปลอมไปไหนแบงค์ปลอม
ไปแล้ว
เฮ้ยไหนไหนดูแบงค์ไหนดูแบงค์อ่าจ่ายไปแล้วด้วย
พอพอพอ
จ่ายไปยัง
นี่ก่อน
โอเค
เอา
คนที่ไม่ได้มารอบนี้นะ รอบหน้าถ้าไม่มา ออก
อ่า
รอบหน้ามาออก
อ่าประธานบอกแล้วประธาน
คำเดียวคำเดียวเลย
เดียวออก
เขาเขาจะไม่มาเพราะกระเป๋าเอ็มเนี่ยแหละ
ใครอยาก
เขาจะไม่มาเพราะกระเป๋าใบนี้แหละ
ไหนไปไหนไปไหน
ใบเนี่ยเขาจะไม่มา
หนังจระเข้
ใครอยาก นี่นี่น้องใหม่
อ่า
นี่น้องใหม่ฮะแจ๊สชวนชื่น
ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ด
ใช้มาแล้วออก
ทักทายหน่อยครับทักทายหน่อย ดูรอยสักด้วยเป็นไง โอ้โห On the rock เลย
โอ้โหเนี่ย
มือโป๊กประจำกาย
เฮ้ยวันนี้รวมได้กี่คน วันนี้รวมได้กี่คนพีเอ็มพีเอ็มวันนี้ วันนี้พีเอ็มวันนี้รวมได้กี่คนแปดคน
เก้า ตามกลับมาแล้ว
อ่าเก้าคน
เฮ้ย โอ้โห เบียร์มาแล้ว
ไอ้ยขอหน่อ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 ย
ไม่แล้วไอ้นี่ใครเนี่ย
เออดูพี่ดูพี่
อ่าอ่า
อ่า
วันนี้ขอโทษด้วยผิดพลาด เพราะว่าลืมจริงว่าวันนี้เป็นวันที่นัด แต่ว่ามาเห็นของมาเห็นของจับฉลากแล้วก็รู้สึกว่า
แห
ดีแล้ว
อ่า
ม
ไม่พลาด ถ้าสมมติว่าผมมาจับแล้วผมได้กระเป๋า
แหม กูบอกให้ลงห้าร้อยก็ไม่ลง
ได้กระเป๋าใบนี้นะ เอาไว้งานหน้าแล้วกัน
ไหนไหนไหนดูกระเป๋าโอ้เอ็มของหลอดด้วยว่ะ
เดี๋ยวไอ้เบนซ์เดี๋ยวเราของมันก่อน
เอ็มของหลอด นี่
เดี๋ยวแม่เอาของ
นี่ นี่ก๊อปโลตัส
ขายยาไปตอนโลตัสเก่งลงเกลือ
เก็บโลเกลือ
เก่งลงเกลือ
รีม
รีบรีบเลย
โรงพยาบาล
ที่ประตูน้ำมียังไปแล้วประตูน้ำอ่ะนะชัวร์เลย
โลตัส
ก๊อปโลตัส
ก๊อฟเราเอาไอ้เต้ยอ่ะ ของพ่อ เต้ยขโมยพ่อมา
ในวัดท่าไม้
ท่าไม้มาท่าไม้
ได้เดินไม่ได้
มวยอยู่ไหน
เดินเดิน
อ่ะพอละอ่ะพีเอ็ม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 เรียกเรียก ปิดปิดวิดีโอก่อนมาปิดวิดีโอก่อนมาพูดปิดวิดีโอก่อน
ฮะ
อ่ะพูดปิดพูดปิดท้ายก่อนทิ้งท้าย
สุดท้ายวันเนี้ยไอ้พวกที่ไม่มาฝากถึงพี่แซม พี่แซมแล้วก็ไอ้โน้ตไอ้โน้ตเนี่ยกลัวเมีย เวลาเมียเห็นคลิปเนี่ย เห็นคลิปใครด่าเมียนี่เลิกคบเลย
อ่า
พี่โน้ตเมียมันกลัวเมียปะโน้ตกลัวเมีย
อ่า แล้วไงต่อ
แล้วก็
ปิดปิดปิดเลยปิดเลย
ปาล์มเลยแม่งชอบชิ่ง พอจะจ่ายตังค์ปาล์มแม่งหนีก่อนเลย
เมาฟรี ลูกหมาป่า
ปาล์มเหล้าฟรีหายา แล้วก็
เมาฟรีลูกหมาป่า
ฝากถึงคนอื่นที่ไม่มาวันนี้ ถ้าเขาวหน้าไม่มา ออก
อ่า
กลุ่มจะเหลือแค่นี้เลย อย่าหาว่าไม่เตือน พี่เก๋งไปทางพูดดิ
อะไร
อ่า พูดพูดพูด
กูกำลังอึ้งกับกระเป๋าตังค์ไอเอ็มอยู่
เอ็มลงเกลือ
นี่นี่นี่ใบนี้ครับแน่นอน
สนุกสนุกสนุกสนาน เดี๋ยวคราวหน้า
นี่นี่นี่
อ่า
คราวหน้ามา meeting กันอีกไม่คิดมาก
ดู ดูด้วยมีตังค์ครับ
อ่า เอ็มของหลอด
เอ็มคลองหลอด
โอเค ไว้เจอกัน ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันครับ
อ่า